นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผีแมงป่อง ในตอนบ่ายขณะที่อ้วนนั่งอยู่หน้าบ้านก็เห็นแมงป่องตัวหนึ่งอยู่ข้างรองเท้า
เฮ้ย แมงป่องนี่ว่า ดีนะที่เห็นก่อน ไม่งั้นเข้าไปอยู่ในรองเท้าแน่เลย อย่าอยู่เลยมึง
พูดจบอ้วนก็ลุกขึ้นแล้วใช้เท้าเหยียบแมงป่องตัวนั้น
เรียบร้อย ป่าเยอะแยะไม่ไปอยู่ จะมาอยู่บ้านคนทำไม
ไอ้ต้นเงินที่ข้ายืมเองไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเองค่อยเอานะเพื่อนข้าหาเงินไม่ทันจริงๆ ไม่เป็นไรเพื่อนข้าเข้าใจเองหมดไปกับหวยก็เยอะ เออนั่นแหละใช่เลยได้ไม่คุ้มเสีย งวดหน้ายังมีให้แก้ตัวนะเพื่อน โอ้ยข้าไม่ซื้อแล้ว ทำให้ได้อย่างว่านะผู้ช่วยคนอย่างข้าพูดคำไหนคำนั้น ในกลางดึกขณะที่อ้วนนอนอยู่ก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่รอบบ้าน
เอ๊ะ เสียงอะไรวะ จะนอนดีๆก็ไม่ได้นอน
อ้วนสงสัยว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรจึงตัดสินใจออกไปดู พอออกมาอ้วนก็ต้องตกใจเมื่อเห็นแมงป่องตัวใหญ่อยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยนั่นน่ะนี่มัน มัน มันแมงป่องยักษ์นี่วะ
อ้วนไม่รอช้ารีบเข้าไปในบ้านทันที
ไม่อยากจะเชื่อเลย ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นแมงป่องตัวใหญ่ขนาดนี้
ด้วยความกลัวอ้วนก็ทำได้แค่นอนใจสั่นและไม่สามารถข่มตาให้หลับลงได้ พอรุ่งเช้าอ้วนก็มาที่บ้านผู้ใหญ่ เมื่อมาถึงอ้วนก็เล่าเรื่องราวที่ตนเห็นเมื่อคืนให้ผู้ใหญ่ต้นฟัง
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละผู้ใหญ่ พี่กลัวมากเลย แมงป่องอะไรก็ไม่รู้ ตัวใหญ่เท่าช้าง
ฟังจากที่พี่พูดมาผมว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะแมงป่องตัวใหญ่แบบนั้นมันไม่น่าจะมีพี่ไม่ได้ฝันไปนะ
พี่ไม่ได้ฝัน พี่ลุกออกมาดูจริงๆ พี่เห็นเต็มสองตา
ถ้าพี่บอกว่าไม่ได้ฝันงั้นมันก็เป็นเรื่องแปลกมาก
ก็ใช่นะสิ ผู้ใหญ่ต้องช่วยพี่ด้วยนะ พี่กลัวมันจะมาอีก
ครับพี่เดี๋ยวผมขอไปปรึกษาพ่อตาดูก่อนว่าจะทำยังไงดี
ก็ดีนะ พี่สมแกอยู่หมู่บ้านนี้มานาน แกอาจจะรู้เรื่องแมงป่องใหญ่ก็ได้
ครับพี่อ้วน
เออ เกือบลืม เมื่อวานพี่ฆ่าแมงป่องตัวหนึ่งด้วยนะ ไม่รู้มันจะเกี่ยวกับแมงป่องตัวใหญ่เมื่อคืนไหม
ก็ไม่แน่นะพี่ตัวที่พี่เห็นเมื่อคืนอาจจะเป็นแม่แมงป่องตัวที่พี่ฆ่าก็ได้
เป็นไปไม่ได้หรอกผู้ใหญ่ ตัวที่พี่ฆ่ากับตัวที่พี่เห็นเมื่อคืน มันคนละไซส์กันเลยนะ ไม่ใช่แม่ลูกแน่นอน
ครับพี่เดี๋ยวยังไงผมปรึกษาพ่อตาแล้วจะไปหาพี่ที่บ้านนะครับ
โอเคผู้ใหญ่ งั้นพี่ไปรอที่บ้านนะ
ครับพี่
แมงป่องตัวใหญ่มันจะมีหรือจ๊ะ
ก็นั่นสิพี่ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเดี๋ยวพี่ไปหาพ่อสมก่อนนะ
จ้ะพี่
ที่บ้านลุงสม พ่อครับเมื่อคืนพี่อ้วนแกเห็นแมงป่องตัวใหญ่อยู่หน้าบ้านแกครับ
ก็แค่แมงป่องจะมาบอกพ่อทำไม
มันไม่ใช่แมงป่องทั่วไปน่ะสิพ่อพี่อ้วนแกบอกว่าตัวมันใหญ่เท่าช้างเลยนะ
มันมีด้วยหรือแมงป่องตัวเท่าช้างถ้ามีมันก็ไม่ใช่แมงป่องธรรมดาแล้ว มันต้องเป็นผีแมงป่อง
ผีแมงป่องมีด้วยหรือพ่อ
มีสิ ทุกสิ่งที่มีชีวิตบนโลกเมื่อตายไปแล้วก็เรียกว่าผีไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็เป็นผีได้เหมือนกัน
ครับพ่อ เมื่อวานพี่อ้วนแกฆ่าแมงป่องด้วยนะครับ หรือว่าที่แกเห็นเมื่อคืนจะเป็นผีแมงป่องตัวที่แกฆ่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ผีแมงป่องมันคงจะอาฆาตที่ไอ้อ้วนฆ่ามัน
แล้วจะช่วยพี่อ้วนยังไงล่ะพ่อ แกกลัวมันจะมาอีก แกเลยมาขอให้ผมช่วย
ไปบอกมันว่าคืนนี้พ่อจะไปดูให้
ผมไปด้วยนะพ่อ
โอเค
ครับพ่อ
พี่สมแกว่ายังไงผู้ใหญ่
แกบอกว่าแมงป่องที่พี่เห็นมันอาจจะเป็นผีแมงป่องตัวที่พี่ฆ่ามันก็ได้ครับ
แบบนี้ก็มีหรือพี่ไม่อยากจะเชื่อเลย
ตอนนี้ก็ได้แค่เดาครับพี่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นผีแมงป่องหรือเป็นแมงป่องตัวใหญ่ที่ไม่ใช่ผีคืนนี้ผมกับพ่อตาจะมาดูให้นะครับ
ถ้ามันเป็นผีแมงป่องมันจะต้องมาเอาชีวิตพี่แน่เพราะพี่เป็นคนฆ่ามัน
ไม่ต้องกลัวนะพี่ถ้าเป็นผีแมงป่องพ่อตาผมจัดการได้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะผู้ใหญ่
ไม่เป็นไรครับพี่ ว่าไงผู้ช่วย พี่อ้วนแกมาบอกเองหรือยังเรื่องที่แกเห็นแมงป่องตัวใหญ่เมื่อคืน อ๋อแกมาบอกแล้ว พ่อตาข้าบอกว่ามันน่าจะเป็นผีแมงป่องนะเพื่อน มีด้วยหรือวะผีแมงป่อง พ่อข้าบอกว่ามีมันก็น่าจะมีแหละ ถ้าลุงสมบอกว่ามีมันก็น่าจะเป็นเรื่องจริง ทำไมเองรู้ว่าพี่อ้วนแกเห็นแมงป่องตัวใหญ่ล่ะเพื่อน โอ้ยทำไมจะไม่รู้พี่อ้วนแกเจอใครแกก็เล่าให้ฟังหมด ธรรมดาแหละก็มันเป็นเรื่องน่ากลัวเป็นข้าก็ต้องบอกให้ชาวบ้านทุกคนได้รู้เออคืนนี้พ่อตาข้าจะไปบ้านพี่อ้วนข้าก็จะไปเองไปด้วยไหม ไปทำไมล่ะ ก็ไปซุ่มดูผีแมงป่องไงเผื่อมันจะมาอีกคืนนี้ อ๋อโอเคงั้นข้าไปด้วยจะไปตอนไหนล่ะ ประมาณสองทุ่มเองมาหาข้านะพ่อตาข้าแกก็จะมานี่แหละ โอเคเพื่อน
สองพ่อลูกจะไปไหนกันล่ะ
ผมพาลูกไปซื้อขนมครับยายยายจะฝากซื้ออะไรไหม
ขอบใจข้าไม่เอาอะไรหรอก
ครับยายงั้นผมไปก่อนนะ
ไปไป
เวลาประมาณสองทุ่ม พี่ไปบ้านไอ้ต้นก่อนนะ
ไปทำไมจ๊ะ
พี่จะไปซุ่มดูผีแมงป่องที่บ้านพี่อ้วนครับ
ลุงสมไปด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไปกับลุงสมนั่นแหละครับ
อ๋อจ้ะ พี่ระวังตัวด้วยนะ
ครับผมพี่ไปก่อนนะ
จ้ะพี่
ที่บ้านผู้ใหญ่ต้น ลุงสมยังไม่มาหรือเพื่อน ยังยังเดี๋ยวแกก็มา นั่นไงมาแล้ว
ไอ้ชัยก็จะไปด้วยหรือ
ครับลุงเรื่องแบบนี้ผมไม่พลาดอยู่แล้ว
อ๋อตอนนี้กี่ทุ่มแล้วล่ะ
สองทุ่มกว่าครับพ่อ
สามทุ่มค่อยไปตอนนี้ยังไม่ดึกผีน่าจะยังไม่ออกมา
ครับพ่อ
พี่สมทำไมไม่มาสักทีนะ คนยิ่งกลัวอยู่ด้วย
เวลาสามทุ่มกว่าทั้งสามคนก็เดินไปที่บ้านของอ้วน
ถ้าพี่สมไม่มา คืนนี้ผมคงไม่กล้านอน
มาสิก็บอกแล้วว่าข้าจะมา
ครับพี่สม
เมื่อคืนเอ็งเห็นแมงป่องอยู่ตรงไหน
ตรงนี้แหละพี่ มันอยู่หน้าบ้านผมเลย ผมออกมาดู ตกใจหันหลังกลับเข้าบ้านแทบไม่ทัน
โอเคเอ็งไปนอนเลยเดี๋ยวข้าสามคนจะซุ่มอยู่แถวนี้แหละถ้าข้าไม่เรียกเอ็งไม่ต้องออกมานะ
ครับพี่สม
ลุงว่ามันจะเป็นผีแมงป่องจริงหรือเปล่าครับ
ข้าก็ไม่แน่ใจ ถ้ามันเป็นผีแมงป่องก็น่าจะใช้คาถาจัดการได้แต่ถ้าเป็นแมงป่องตัวใหญ่ที่ไม่ใช่ผีก็ตัวใครตัวมันนะคาถาคงทำอะไรมันไม่ได้
ตัวใครตัวมันวิ่งเหรอครับลุง
ก็ใช่นะสิ
งั้นถ้าไม่ใช่ผีแมงป่องลุงบอกผมด้วยนะครับผมจะได้เตรียมตัววิ่ง
โอเค
จะไปซุ่มอยู่ไหนพ่อ
ไอ้ชัยเอ็งไปซุ่มอยู่ต้นไม้ต้นนั้น
ครับลุง
ผู้ใหญ่เอ็งไปซุ่มอยู่ข้างบ้านเดี๋ยวพ่อจะไปซุ่มอยู่ต้นไม้ต้นนั้น
ครับพ่อ
ถ้าใครเห็นผีแมงป่องให้เอาไฟฉายส่องหน้าตัวเองเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าผีแมงป่องมาแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจครับลุงครับพ่อ
ไปแยกกันไปซุ่ม
ครับลุงครับพ่อ วางแผนกันเสร็จทั้งสามคนก็แยกกันไปซุ่ม เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง ขณะที่ทั้งสามคนนั่งซุ่มอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังใกล้เข้ามา และทันใดนั้นลุงสมก็เห็นร่างผีแมงป่องกำลังไต่มาอย่างช้าๆ ลุงสมไม่รอช้ารีบเอาไฟฉายส่องหน้าตัวเองทันที เอ้ยพะพะผี อ้าวลุงสมนี่ว่า พ่อเอาไฟฉายส่องหน้าแบบนี้ผีแมงป่องมาแล้วแน่เลย
ไอ้ชัย
เฮ้ย ตกใจหมดเลยลุง
เบาๆตามมาตามมา
ครับลุง
ไปเรียกผู้ใหญ่ต้นมา
ครับลุง ไอ้ต้นตามข้ามาไปไหน ลุงสมให้ข้ามาเรียกเอง อ๋อไปไป แล้วผีแมงป่องก็มาหยุดอยู่หน้าบ้าน โหทำไมมันตัวใหญ่แบบนี้ล่ะลุง
ข้าจะรู้ไหมล่ะ
ก็มันเป็นผีแมงป่องไงผู้ช่วย และทันใดนั้นผีแมงป่องก็พุ่งเข้าใส่ทั้งสามคน
หลบเร็ว
เฮ้ยโอ้ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่าเพื่อน ไม่ไม่ข้าไม่เป็นไร ลุงสมเห็นท่าไม่ดีก็รีบท่องคาถาสะกดผีทันที
อมอะมนคลังลมเป็นพลังให้มีแรงต้านล้อมรวมเวทมนต์สถานบนบานสมดังวาจา ด้วยคาถานี้ขอให้มีสะกดวิญญาโอมน้อมนำบูชาเวทมนต์คาถาสะกดพูดผี ไม่ว่าจะมีเรี่ยวแรงแค่ไหนไม่หวั่น ด้วยมนต์เสกสรรจะสยบให้สิ้นทันทีลดความเฮี้ยนความดุร้ายมาลายให้กลายเป็นดี ผีแมงป่องจงมีจิตใจที่ดีไม่มีแค้นเคือง ส่งเสียงคาถาบทนี้ส่งเสียงคาถาบทนี้มอบให้ผีแมงป่องโตใหญ่เป็นจังใดก็ให้อ่อนลงด้วยคาถาช่วยซอยแน่นะสะกดวิญญาให้เย็นลงได้ที่ถูกจังใดให้อภัยกันด้วย ผีแมงป่องเออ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 
ด้วยอานุภาพของคาถาก็ทำให้ผีแมงป่องลดความดุร้ายลงไปและมีท่าทีสงบลง
ดีนะที่คาถาสะกดมันได้
คาถาใช้ได้ก็แสดงว่าแมงป่องตัวนี้เป็นผีสิครับลุง
ใช่แล้ว ผู้ใหญ่เรียกไอ้อ้วนออกมา
ครับพ่อ พี่อ้วน พี่อ้วนออกมาได้แล้วพี่
ได้ยินแล้ว
เมื่ออ้วนออกมาลุงสมก็บอกให้อ้วนขอขมาผีแมงป่อง
แมงป่องตัวนี้คงจะเป็นตัวที่เอ็งฆ่ามันเอ็งจงขอขมาต่อมันและสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไปไม่ว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม
ครับพี่สม ข้าขอขมาเองด้วยนะ เจ้าแมงป่อง ข้ากลัวเองจะมาต่อยข้า ข้าเลยต้องฆ่าเอง ให้อภัยข้าด้วยนะ อย่าได้อาฆาตแค้นอะไรข้าอีกเลย เดี๋ยวข้าจะทำบุญไปให้เองนะ
ผีแมงป่องขยับตัวไปมาเหมือนดังว่ารับรู้ในการขอขมาแล้วก็หายร่างไป
มันไปแล้วเอ็งอย่าลืมทำบุญไปให้มันนะ
ครับพี่สม ขอบคุณพี่มาก ขอบคุณผู้ใหญ่กับผู้ช่วยด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับพี่
พวกข้าไปก่อนนะ
ครับพี่สม
ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ